ธรรมสวัสดีค่ะ ธรรมสวัสดีนะคะ ชีวิตก็คือกายและจิต ที่มันจะต้องทำงานร่วมกัน คือกายกับจิตต้องทำงานด้วยกันตลอดเวลานะคะ แล้วก็ ชีวิตอันที่จริงเมื่อเราพูดถึงชีวิตนี่เราหมายถึงระบบของการดำเนินชีวิตทั้งชีวิต เมื่อเราจะให้ระบบของการดำเนินชีวิตนั้นเป็นไปอย่างถูกต้องต่อเนื่องสัมพันธ์กัน ก็จำเป็นที่เราจะต้องรู้ว่าชีวิตนี้มันควรจะต้องประกอบด้วยองค์ประกอบ หรือมีองค์ประกอบอะไรบ้าง
หนึ่งปัจจัย ของชีวิต
ปัจจัยของชีวิตเราต้องมีปัจจัยของชีวิต และก็
สองสิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อมของชีวิตซึ่งมีอิทธิพลมากเลย ปัจจัยของชีวิตจะเป็นฉันใดมันมักจะเนื่องกับองค์มักจะเนื่องกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมของชีวิต ซึ่งเรามุ่งไปที่สิ่งแวดล้อมของชีวิตที่จะมีอิทธิพลคือที่อะไร
ค่านิยม
ค่านิยม แล้วก็ที่เรามักจะ อะไรตะบึงไปกับตะบึงดึงดันไปกับค่านิยมที่ไม่ถูกต้อง นั่นก็เป็นเพราะอะไรที่เป็นสาเหตุ ปัญหาความอยากเพราะเราปล่อยให้ชีวิตมนุษย์ไม่ใช่เฉพาะเรานะมนุษย์ทั่วไปมักจะปล่อยให้ชีวิตนี้อยู่กับความอยากมากกว่าอย่างอื่น ชีวิตนี้อยู่กับความอยาก แล้วพอไม่ได้สมอยากก็ชดเชยความอยากให้มันสาแก่ใจ พอบอกจะชดเชยให้มันสาแก่ใจ มันก็สาแก่ใจอ่ะแต่มันสาแก่ใจไปในทางที่มัวเมายิ่งขึ้น มัวเมายิ่งขึ้น ด้วยชดเชยด้วยสิ่งภายนอกต่างๆนานาเหมือนดังที่เรากล่าวมาแล้ว เพราะอะไรเพราะขาดความรู้ที่ถูกต้องและความอยากเนี่ยมันทำให้เกิดความรู้ที่ถูกต้องขึ้นมาไม่ได้มันมาบดบัง ทีนี้วิธีที่เราจะแสวงหาความรู้ที่ถูกต้องได้นั้นเราจะแสวงหาที่ไหนคะ
ที่ธรรมชาติฮะ
ที่ธรรมชาติ
ธรรมชาติที่เราควร
ธรรมชาตินี้ มีอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่ง ไม่เฉพาะแต่ธรรมชาติรอบนอก ไม่ต้องมาถึงสวนโมกไม่ต้องมาถึงป่าเขาลำเนาไพรไม่ต้องไปเที่ยวทะเลไม่ต้องไปปีนเขา ธรรมชาตินี้ ถูกแล้วนี่ก็คือตัวธรรมชาติฉะนั้นใครที่บอกว่าจะศึกษาธรรมชาติแล้วไม่มีเวลา เรียกว่าเป็นคำแก้ตัวที่ฟังไม่ขึ้นฟังไม่ได้เพราะไม่ว่าจะไปที่ไหนนะมันรากไอ้นี่ไปเสมอนะคะให้ดูเมื่อครูจะเคยเล่าเรื่องนิทานไม่ใช่นิทานหนังสือเด็กชายมริวันจำได้ไหมที่ครูเคยเล่าให้ฟังเป็น
ครับ
ไอ้เรื่องง่ายๆสำหรับเด็กอ่านนะ รู้สึกว่าผู้เขียนจะเป็นประภัสสรเสวิกุลนั่นนะที่พูดถึงเด็กชายมริวันที่เผอิญขาพิการนิดหน่อยแล้วเวลาเดินก็ขาก็กระเพลกแล้วเพื่อนก็ล้อว่าไอ้เป๋หรืออะไรเนี่ยนะคะแล้วเขาก็อายรู้สึกว่าเจ็บใจมากทุกครั้งที่ได้ยินเพื่อนเรียกอย่างนั้น
ประภัสสรเสวิกุลครับ
วันหนึ่งเขาก็ปรารภกับเพื่อนเขา เราไม่อยู่อะที่เนี่ยเราจะต้องหนีไปซะที่จริงยังเป็นเด็กนักเรียนประถม เพื่อนก็ถามว่าแล้วเวลาแกไปก็จะเอาขาแกไปด้วยหรือเปล่า <laughs> เด็กชายมริวันก็บอกอ้าวขาของเราเนี่ยเราก็ต้องเอาไปสิ <laughs> ก็คงเดาออกเพื่อนก็บอกว่าโอ๊ยถ้าแกเอาขาแกไปด้วยแกก็หนีไม่พ้น <laughs> ใช่ไหมหนีไม่พ้นแกจะหนีไปไหนเพราะขานี่มันอยู่อย่างเงี้ยฉะนั้นวิธีที่จะแก้ก็คือแกต้องศึกษานี่ไม่ใช่พูดนะตอนนี้ครูต่อคำพูดแล้ว <laughs> ต่อคำพูดของเพื่อนของเด็กชายมริวันเราก็ต้องมาศึกษาที่ตัวนี้ที่ตัวธรรมชาติอันนี้เราจะได้รู้จักแล้วก็เห็นจริงว่ามันเป็นยังไง
ครับเพราะฉะนั้น
ถ้าเรารู้ศึกษามันเมื่อไหร่เราก็จะมองเห็นว่าไอ้ความรู้ที่ถูกต้องนั้นนะคืออะไร เราก็รู้มามากเลยมนุษย์เราทั้งหลายเนี่ยมีความรู้กันเยอะ สารพัด รู้จากการศึกษารู้จากประสบการณ์รู้จากสิ่งแวดล้อมจากหนังสือที่ได้อ่านจากอะไรต่ออะไรต่างๆเรารู้มาก แต่ความรู้เหล่านั้นมันไม่ได้หยุดความอยาก ของเรา บางทียิ่งรู้มากยิ่งอยากมาก
ยิ่งอยากมากนะครับ
แล้วก็ยิ่งดิ้นรนใหญ่เลยชีวิตก็กลายเป็นการดิ้นรนแล้วกระเสือกกระสนกระวนกระวายมากใหญ่เลย เพราะฉะนั้นเรายิ่งรู้ใหญ่ยิ่งรู้มากเราจึงทำยังไงล่ะ เราถึงจะหยุดความดิ้นรนนั้นได้นั่นก็คือว่าต้องมองเห็นว่าวิชาคือวิชาชอตัวเดียวก็มีประโยชน์ไม่ใช่ไม่มีประโยชน์ เป็นสิ่งที่ชีวิตจะต้องการเป็นปัจจัยหนึ่งของชีวิตแต่ถ้าหากว่าเราให้ความสนใจแต่การที่จะศึกษาหาความรู้ด้านนอกอย่างนั้นอย่างเดียวแล้วก็ ชีวิตนี้มันยังไม่สมบูรณ์มันจะต่อเนื่องระบบของชีวิตจะต่อเนื่องสัมพันธ์กันอย่างกลมกลืนไม่ได้ เราจึงควรที่จะต้องหาสิ่งที่เป็นความรู้อันถูกต้องอันเกิดจากการศึกษาธรรมชาตินั่นก็คือ หาความรู้ที่จะเกิดขึ้นจากการศึกษาข้างใน หรือการศึกษาภายใน ก็ศึกษาที่ตัวนี้ ตัวธรรมชาติตัวนี้ แล้วก็ศึกษาลงไปที่ข้างในไอ้ที่มันเป็นสาเหตุที่ทำให้เรารู้สึกอย่างนั้นให้เราคิดอย่างนี้ ถ้าเรามองดูเรารู้เมื่อไหร่ รู้ความจริง ของไอ้ธรรมชาติอันนี้เมื่อไหร่ว่าธรรมชาติที่แท้จริงนั้นมันคือความเปลี่ยนแปลง ที่มันเป็นไปอยู่ทุกขณะใช่ไหมคะ
เอากระจกมาส่งนะฮะ
ถ้าตอนแรกๆเราอาจจะใช้กระจกส่อง เพื่อให้มันสะท้อนมองหามองเข้ามาเห็นอย่างน้อยถ้าเรามองลึกเข้าไปไม่เห็นไม่ได้เรามองดูกระจกของเราเนี่ยกระจกที่จะส่องให้เห็นเอ๊ะวันนี้หน้าตาเป็นยังไงแจ่มใส หรือว่าวันนี้หน้าตาเต็มไปด้วยริ้วรอย หรือว่าวันนี้ผมขาวขึ้นเส้น อย่างแม่พลอยในเรื่องสี่แผ่นดินจำได้เลยเวลาอ่านแม่พลอยส่องกระจกแล้วก็มองเห็นผมขาวเส้นแรก แต่แม่พลอยนี่คงจะเป็นผู้ที่ได้ศึกษาชีวิตอยู่ตลอดเวลา แม่พอเห็นผมขาวเส้นแรกคนทั่วไปไม่จะเป็นยังไงสาวๆ
จะดึงถอนออกมา
ทำไมต้องดึงต้องถอน
ตกใจไหม
เพราะว่า
<laughs> อาย
อย่าให้ใครรู้ว่ามีผมขาว
อายไม่ชอบกลัวตกใจ ตกใจว่าอะไรโอ้ยเราจะแก่ซะแล้ว กลัวความแก่
กลัวความแก่
ทั้งที่ความแก่นี่แหละคือความจริงของธรรมชาติใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ก็กลัวความแก่แล้วหนีพ้นไหม
ไม่พ้นนะฮะ
นี่กำลังแก่ทุกวันทุกวันใช่ไหม
ใช่
ถึงจะยังสาวอยู่แต่กำลังเข้าสู่ความแก่ทุกวันทุกวันแล้วจะหนีไปไหนแต่แม่พลอยไม่ตกใจจำได้เลยที่อ่านเลยแม่พลอยไม่ตกใจแม่พลอยมองเห็นว่าอ๋อนี่เป็นธรรมดา ธรรมดาของชีวิตมันเป็นอย่างนี้เอง ธรรมดาของชีวิตมันเป็นอย่างนี้เองนี่แหละเพราะแม่พลอยคงจะได้ ศึกษาไอ้ธรรมชาติที่เป็นความจริงของชีวิตอยู่เสมอแม่พอเห็นเขาไม่ตกใจไม่ตกใจก็ไม่ต้องเสียกำลังใจ ไม่ต้องชดเชยไม่ต้องย้อมผม
<laughs> มันยอม
ไม่ต้องเสียเงินไปย้อมผมไม่ต้องเสียเวลา
พูดอย่างนี้อย่ายกผมขายไม่ดี
ก็ไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าในบางครั้งในบางกรณีมันก็อาจจะต้องการเหตุปัจจัย
ครับ
เมื่อสมัยก่อนโน้นครูก็ย้อมเหมือนกันแหละผมนะ เพราะครูรู้สึกว่าไอ้การย้อมผมนี่มันก็เป็นความจำเป็นแก่กรณีในสมัยโน้นนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่ก็มามองเห็นว่ามันก็ไม่มีความจำเป็นอะไรที่เราจะต้องไปย้อมผมที่พูดนี่ไม่ใช่เพราะว่าไม่มีผมนะแล้วก็เลยมาบอกว่าไม่ต้องย้อม แต่ว่าถึงมีผมก็คงจะยอมให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเพราะอย่างไรเสียเราก็ไม่สามารถจะ ฝ่าฝืนธรรมชาติได้ ธรรมชาติมันต้องเป็นของมันอย่างนี้เองฉะนั้นอย่างที่แม่พลอยมองดูแล้วก็มองเห็นผมขาวแล้วแม่พลอยก็เฉยได้เนี่ยก็คงจะได้ศึกษา เรื่องความจริงของธรรมชาติ อยู่เนืองนิดก็ได้จากประสบการณ์ในชีวิตก็ได้ทีนี้อย่างเจริญบอกว่า
จกมาส่ง
อะไรนะเอากระจกมาส่องสำหรับผู้ที่ยังไม่สามารถจะศึกษาธรรมชาติของตัว
ครับ
ร่างกายนี้ได้ มันก็ดีเหมือนกันมันก็เป็นวิธีการหนึ่งนะคะเพราะพอเราส่องกระจกเราก็จะแต่งตัวให้สวยตกแต่งให้งดงาม เราก็จะมองเห็นว่า เช้าวันนี้เป็นยังไงหรือส่องตอนเย็นเมื่อกลับจากบ้านเป็นยังไงหน้าตาทำไมไม่สดชื่นเหมือนอย่างตอนเช้ามันเหตุปัจจัยอะไร นี่พอเห็นอย่างนี้แล้วก็อย่าไปมัวคร่ำครวญทำไมนะถึงเป็นอย่างนี้ทำไมนะถึงเป็นอย่างนี้คือทำไมนะน่ะเพราะมันไม่ถูกใจ มัน อะไรล่ะมันห่อเหี่ยวมันไม่สดสวยงดงามอย่าไปมัวเสียใจดูเหตุปัจจัยทันทีทำไมถึงเป็นอย่างนี้อ๋อวันนี้เราทำงานมาก มันมีงานเข้ามาไม่ได้หยุดหย่อนเลยจะหาเวลานั่งพักที่เรียกว่าให้หายใจสบายๆก็ยังทั้งยากอ๋อนี่คือเหตุปัจจัยเพราะฉะนั้นเมื่อเราทุ่มเทไปมากด้วยความที่ รักในงานนั้นแล้วก็ด้วยความที่อยากให้งานนั้นดีเราก็เลยรู้สึกเหน็ดเหนื่อยมากกว่าธรรมดาแล้วพอกลับมาบ้านเข้ามองดูหน้าตามันก็เลยไม่สดชื่นนี่คือเหตุปัจจัย พอเรารู้อย่างนั้นแล้วถ้าเรามีความรู้ถูกต้องแล้วเราก็รับว่านี่เป็นธรรมดาธรรมดาธรรมชาติของการทำงานมันต้องเป็นอย่างนี้จะแก้ไขยังไงล่ะ ไปอาบน้ำอาบท่าพักผ่อนทำจิตใจให้สบายลืมปัญหาที่ทำงานจะกินข้าวนอนให้หลับ
แต่อย่าชดเชยด้วยการเที่ยวต่อ
แล้วก็อย่าชดเชยด้วยการเที่ยวต่ออย่าชดเชยด้วยการไป สนุกสนานเฮฮาหรือไปการ เสพสุรายาเมาอย่างที่ว่าเพราะว่ามันจะยิ่งทำให้ตื่นเช้าขึ้นสลัวมัวเมางัวเงียยิ่งขึ้นแล้วก็จะดูตัวเองไม่ได้เลย นี่เรียกว่าเป็นการดูข้างนอกแต่ถ้าหากว่าเราส่องกระจกดูข้างนอกเนี่ยนะแล้วเราก็ดูแล้วก็ใคร่ครวญทุกทีที่เราเห็นอะไรความผิดแปลกเกิดขึ้นกับร่างกายนี้แม้แต่ว่าบางทีเราจะเผอิญไปหกล้ม แข้งขาหักหรือว่าบางทีจะไปประสบอุบัติเหตุบางทีเผอิญช่างตัดผมเขาเนี่ยเขา เวลาที่เราไปย้อมผมก็ดีนะ <laughs> แล้วเสร็จแล้วไอ้ยานี่มันน้ำยานี่แหมมันไหลลงมามากเกิดเข้าในตาในตาเกิดมันแดงไม่สวยงามเลยก็มองให้เห็นว่านี่เป็นเหตุปัจจัยเป็นอย่างนั้นเราก็แก้ไขอย่างนี้ก็เรียกว่าเราจะค่อยๆมองเห็นความเป็นธรรมดาและความรู้ที่ถูกต้องจะค่อยๆเกิดขึ้นในจิตเราทีละน้อยละน้อยอย่าง
อย่างที่เขาเรียกว่าปลงซะเถิดแม่จำเนียนเอ้ยอย่างนี้ทำนองอย่างนั้นนะครับ
ถ้าหากว่าในความปลงนั้นมีความยอมรับ และความยอมรับในความปลงนั้นเป็นความยอมรับอย่างเต็มใจไม่ได้บังคับ ไม่ได้บังคับไม่ได้ฝืนใจไม่ต้องข่มใจไม่ใช่ยอมรับฉันยอมรับฉันยอมรับนะแต่พอใจไม่
ใจ
ใจไม่ยอมรับ
ยอมรับเลยไม่ใช่อย่างนั้น
ความ
นี่เรารับด้วยความชื่นชมชื่นบานชื่นบานแจ่มใสก็รู้แล้วว่านี่เป็นความจริงนี่เป็นความจริงที่ไม่มีใครจะ
ผมว่ายากนะ
ฝืนกฎของธรรมชาติได้อ๋อยากสิ เพราะงั้นเราถึงต้องดิ้นรนกันอยู่ไงยอมอยู่ในอ่างของความดิ้นรนหรือในบึงในบ่อของความดิ้นรนมากกว่าที่จะขึ้นจากบ่อเพราะว่ามันยาก ตะเกียกไม่ยอมตะเกียกตะกายขึ้นจากบ่อ
ขั้นต้นที่คนจะอย่างที่อาจารย์ว่าอยู่ในบ่อความดิ้นรนนี่นะจากตะกายขึ้นมาสักขั้นเนี่ยขั้นต้นคุณทำยังไงฮะ
ขั้นต้นควรทำอย่างไรก็ทำอย่างเจริญว่านี่แหละส่องกระจกดูกายเนื้อ แล้วเสร็จแล้วพอเห็นความเปลี่ยนแปลงก็ใคร่ครวญดูเหตุปัจจัยของมัน พอใคร่ครวญก็มองเห็นว่าอ๋อนี่คือความเป็นธรรมดา ความเป็นธรรมดาก็นึกดูนะคะดูเองทุกคนนะดูเองตื่นขึ้นเหมือนกันทุกเช้าไหม หน้าตาร่างกายเรา ถึงบ้านตอนเย็นนี่ทำงานกันแล้วทุกคนเหมือนกันทุกวันไหม หน้าตารวมทั้งจิตใจความรู้สึกของเราด้วยเหมือนกันทุกวันไหม
เอาแค่นี้ก่อนใช่ไหม
เอาแค่นี้ก่อนง่ายๆดูแค่นี้ก่อนจะเห็นเลยว่ามันเหมือนกันบ้างไม่เหมือนกันบ้างถึงแม้ในความที่บอกมันก็เหมือนกันมันก็ยังมีความแตกต่างกันในดีกรีหรืออัตราใช่ไหมคะมันยังไม่เหมือนกันสักทีเดียวมันไม่มีอะไรที่เหมือนกันเลยและพอเราเห็นความไม่เหมือนกันหรือความแตกต่างนี้ไม่ต้องไปเสียเวลาคร่ำครวญกับมันดูเหตุปัจจัยทันที อะไรคือเหตุปัจจัยอะไรคือเหตุที่มันให้ทำเป็นอย่างนี้อะไรคือปัจจัยเช่นอย่างสมมติว่า เหตุปัจจัยเนี่ยนะคะเหตุก็คือว่าคำพูด สมมติว่าคำพูดที่เราได้ยินมันมากระทบ จิตความรู้สึกของเราดังปังใหญ่ แล้วเรา
เอาเพื่อนนินทาสมมติอย่างนั้นฮะ
ก็ยอมรับไม่ได้
สมมติว่าอย่างนั้นนะฮะ
สมมติว่าเขาว่าเราไม่ต้องนินทาละเขาว่าเอาตรงๆเนี่ยด้วยคำพูดที่เรายอมรับไม่ได้
ก็ว่าละ ฮะ
แล้วเสร็จแล้วนี่เป็นเหตุที่กระทบเสร็จแล้วจิตของเราในทันทีนั้นน่ะมันนำเอาไอ้สัญญาความจำได้ว่าคนคนนี้เนี่ยมันไม่ใช่ครั้งแรกนะที่พูดอย่างนี้ที่ว่าอย่างนี้เนี่ย เราก็นำไอ้อันอื่นๆเนี่ยมาเป็นปัจจัยส่งเสริมให้ไอ้เหตุไอ้คำพูดที่เราได้ยินตอนนี้โอ้มันยิ่งมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นมันยิ่งรุนแรงมากยิ่งขึ้นจนเราทนไม่ได้ เราจะต้องมีอาการตอบโต้ออกไป
ฮะ
ตามความรู้สึกที่เกิดขึ้นในจิตเพราะฉะนั้นอันนี้ เราก็ต้องดูเหตุปัจจัยแต่ถ้าเรารู้ว่านี่มันก็เป็นธรรมดาคนนี้นะวันนี้เขาพูดอย่างนี้เดี๋ยวนี้เขาพูดอย่างนี้แต่เมื่อวันก่อนอาทิตย์ก่อนนะเขาพูดจาน่าฟังน่าฟังเขาพูดเพราะเพราะนี่มันก็เป็นเหตุปัจจัยเกี่ยวกับตัวเขาอีกเหมือนกันวันก่อนเขาอาจจะมีความรู้สึกเป็นสุขใช่ไหมเพราะก็แหมเห็นใครก็อยากให้เป็นสุขด้วยแต่วันนี้เผอิญเขามันแห้งเหลือเกินในใจเขานะมันก็เลยแล้งไปกับคนอื่นหมดทุกคนทุกคนนี่ก็เหตุปัจจัยของเขาแต่ถ้าเรารู้ความเป็นธรรมดาแล้วเราก็ย้อนไปดูเหตุปัจจัยเราก็หยุดได้ นี่ความรู้ที่ถูกต้อง
อารมณ์ขุ่นมัวของเราก็ขาดหมดไป
จะค่อยๆเกิด ก็คลายลง แล้วก็จนกระทั่งหมดไปก็ได้นี่ก็จะเกิดจากการที่เราจะดูลงไปจนกระทั่งเราเห็นไอ้ความจริงอันนี้แล้วเกิดความรู้ที่ถูกต้องเกิดขึ้นทีนี้ความรู้ที่ถูกต้องนี้ก็จะช่วยส่งเสริมให้การกระทำถูกต้อง การกระทำนี้ก็ต้องประกอบด้วยกายวาจาใจสามอย่าง แล้วก็เราก็รู้แล้วว่ากายคือการกระทำทางกาย วาจาคือการที่พูดออกมา กายจะ การกระทำจะน่าดู หรือว่าน่าชมนุ่มนวลอ่อนโยนวาจาจะไพเราะ ฟังสละสรวยรื่นหูมันก็ต้องแล้วแต่ อะไร แล้วแต่ใจถ้าใจคิดดีวาจามันก็ดีกายคือการกระทำก็ดีถ้าใจมันคิดไม่ดีคือคิดหม่นหมองคิดขัดเคืองคิดไม่ชอบใจวาจามันก็พลั่งพลูออกมาด้วยความร้อนนะใช่ไหม แล้วการกระทำมันก็ฮึดฮัดมันก็ไม่น่าดูอาจจะเสียงดังเอะอะตึงตังก็ได้เพราะฉะนั้นนี่แหละท่านจึงบอกว่ากายกับใจเนี่ยมันต้องประกอบกันทำงานร่วมกันชีวิตของเราประกอบด้วยกายกับใจใจเนี่ยเป็นประธาน กายก็คือมีกายกับวาจาที่ออกมาเป็นอาการที่ผ่านมาทางกายสองอย่างนี่เรามาจัดเขาว่ามันอยู่ในกายเพราะอะไรเพราะว่ามันปรากฏออกมา มันรู้ได้เห็นได้โดยคนอื่นรู้ได้เห็นได้อย่างง่ายๆอย่างชัดเจนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเนื่องจากใจ ถ้าหากว่ากายวาจาจะเป็นอย่างไรเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าผู้นั้นรู้ว่า ชีวิต ของเรานี้ประกอบด้วยกายกับใจและกายกับใจนี้ทำงานร่วมกัน อย่างใกล้ชิด ฉะนั้นถ้าเราอยากจะให้วาจาถูกต้อง เราอยากจะให้การกระทำถูกต้อง เราก็ต้องอบรมใจของเรา ทำใจให้ถูกต้องและเสร็จแล้วสองอย่างนี้มันจะทำงานประสานกันก็เป็นคนที่มีแต่ความเยือกเย็นผ่องใสเป็นสุขใช่ไหมคะการกระทำในที่นี้ไม่ได้หมายถึง การกระทำทางกายในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการกระทำทางกายที่เราจะ อะไรล่ะบำรุงบำเรอกายด้วยอาหารอย่างดีวิเศษนั่นนะหรือว่านอนด้วยที่นอนหนาอ่อนนุ่มนะหรือว่าสวมเสื้อผ้างดงามอยู่ในบ้าน air condition สุขสบายอะไรอย่างนั้นไม่ได้หมายถึงส่วนประกอบของกายข้างนอกแต่หมายถึงกายอันจะออกมาจากการกระทำและวาจา เนี่ยถ้ามันกายกับใจเนี่ยมันทำงานประสานกันมันจะมีความกลมกลืนและระบบของการดำเนินชีวิตนี่ก็จะเป็นไปอย่างราบรื่น ราบรื่นแล้วก็ทำให้เกิดความสุข ชีวิตนี้ก็จะหยุดความดิ้นรนได้ ไม่ต้องดิ้นรนด้วยความอยากที่จะเลิศพูดเมื่อเขาก่อนโน้นบอกว่าชีวิตคือการต่อสู้ ที่จริงก็จะเห็นว่าเนี่ยจากการที่เราพยายามจะศึกษาหาความรู้ที่ถูกต้อง ต่อสู้อย่างยิ่งต่อสู้กับอะไร
ความไม่ถูกต้อง
ต่อสู้กับความไม่ถูกต้อง หรืออีกในหนึ่งก็คือว่าต่อสู้กับตัณหาต่อสู้กับความอยากต่อสู้กับกิเลสที่มันรุกเร้าเข้ามาในจิต ถ้าเรายอมตนยอมใจเนี่ยตกเป็นทาสของมันมานานเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็จะต้องต่อสู้อย่างยิ่งเลยต่อสู้กับไอ้เจ้าตัวกิเลสฉะนั้นถ้าจะถามว่าชีวิตคือการต่อสู้สู้กับอะไรไม่ใช่ไปสู้รบกับใครอะใช่ไหมไม่ใช่ไปสู้รบต่อตีกับใครสักคนหนึ่งไม่ได้ไปสู้รบกับใครเลย
สู้ตัวเอง
แท้ที่จริงใช่ต่อสู้อยู่กับ ใจของตัวเองนี่แหละไอ้ใจที่เดี๋ยวก็จะดึงเอามาเดี๋ยวก็จะผลักออกไปเดี๋ยวก็เอาเดี๋ยวก็ไม่เอาเดี๋ยวก็เอาเดี๋ยวก็ไม่เอาต่อสู้อยู่กับอันเนี้ยใช่ป่ะ ตลอดชีวิตของเรา
แต่เราแพ้มันเป็นส่วนใหญ่ฮะ
โอ้ยไม่ต้องบอกหรอกแพ้ตลอดเวลาแพ้มาเรื่อย
เราแพ้มัน
แพ้มาเรื่อยไงแล้วทีนี้เราจะยอมแพ้ต่อไปไหมล่ะถ้าเราเห็นว่าเรานี่เป็นคนน่ะเป็นคนเป็นมนุษย์ที่มีสติปัญญาเป็นปัญญาชนผู้มีความฉลาดเนี่ยเราอยากจะแพ้ต่อไปไหม
ไม่อยากครับ
เรา ไม่อยากก็ หันมาศึกษาเรื่องของชีวิตไม่ต้องไปศึกษาอื่นศึกษามามากแล้วนี่ใช่ไหมคะศึกษามาจากวิทยาลัยมหาวิทยาลัยจนได้ปริญญากันมาก็มากมายแล้วแต่ก็ยังต่อสู้อยู่นั่นเอง ไม่ใช่ต่อสู้กับคนอื่นเนี่ยก็ต่อสู้กับไอ้ข้างในเนี่ยถ้าชนะข้างในเมื่อไหร่ มันก็ไม่ต้องไปต่อสู้กับคนอื่นชีวิตนี้ก็ราบรื่นเหมือนอย่างเด็กชายมริวันพอเขาได้ฟังเพื่อนเขาถามแล้วแกไปแกจะเอาขาแกไปด้วยหรือเปล่าเท่านั้นนะได้คิดมริวันไม่ย้ายโรงเรียน ไม่ไปไหนอีก เพราะรู้ว่าถึงไปไหนไอ้ขานี่มันต้องไปด้วยยังไงยังไงเสียมันก็หนีไม่พ้นตกลงเขาก็อยู่กับที่แล้วก็ต่อสู้กับไอ้ความเป็นธรรมดาไอ้ที่เพื่อนจะล้อถ้าเราไม่สะดุ้งสะเทือนซะเพื่อนก็ไอ้คำล้อน่ะมันก็ด้านไปเองใช่ไหมหมดอำนาจที่จะมาทำอะไรได้เพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะความรู้ที่ถูกต้องจะทำให้เกิดการกระทำที่ถูกต้องแล้วรูปกับนามหรือกายกับจิตก็จะทำงานอย่างประสานกันระบบของการดำเนินชีวิตก็จะค่อยต่อเนื่องกันสัมพันธ์กันอย่างกลมกลืนและชีวิตนี้ก็จะเป็นชีวิตที่เรียกว่าเป็นสุขสงบเย็นสมกับที่เราต้องการยิ่งขึ้น ธรรมะสวัสดีนะคะธรรมะสวัสดีค่ะ
ลอยธรรมะมาไหลลงสู่โลกอันเบียนบี แผ่ธรรมรังสีตามพระพุทธทรงประสงค์ มั่นหมายจะเสริมสร้างสถาปโลกให้ยืนยงปลอดภัยพินาศคงเป็นโลกสุขสถาพร หากแลงพระธรรมยานอันธพาลกาลีบอนจะครองโลกเป็นอากรให้เลวลู่สู่เดรัจฉานจะทุกทนทั้งคืนวันพิฆาตกันบ่มีประมาณด้วยเหตุอหังการเข้าครองโลกวิโยคธรรม บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัย 84,000 ในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัย 84,000 ในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี